ไปเศร้ากินโรตีตลอดชีวิต
สวัสดีจ้ะ เป็นหยัง
ลิงให้ลุงม่วนเอาโย
<laughs>
เอาใส่แล้วก็โยนไป ไม่อาบน้ำมากกับเจ็บตัว
อุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยัง อุ๋งอิ๋งเฮ็ดเฮ็ดหยังรถพ่อนั่น
แล้วจะบอกว่าเลยพ่อลุงขึ้น
อุ้ยพ่อมันหล่นหรืออิหยังนี่
มันหล่นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว หนูประกล้าศทายเข้าไป
ในในที่หัวหลง กี่
หนูประกล้าศทายเข้าไป
นี่เป็นเครื่องมือ
อุ้ยรถซิ่งอีหลีเบิ่งเครื่องเพิ่นเด้อล่ะ
ไปเงือดมันคือบ่หลุดไปฮอดเชียงใหม่มันคือบ่หลุดออก เออบ่แม่น บ่ ไฟทะเบียนก็เอานั่นมัดไว้
เดี๋ยว
โอ้ยมา
ป้ายทะเบียนก็เอาเสือกมา
มาขายครับ
เออ
มาขายกันเรา
เดี๋ยวอันนั้นมันไม้แขวนเสื้อ
ไม่แขวนเสือได้นั่น ไม่แขวน เอาไม่แขวนเสือมัดไว้
ข่อยเมื่อยแน่เลย
มันต้องประหยัดต้นทุนเนาะไม่เห็นเสือครับ
โอ้ย
อันนี้ก็ก้งโล่งเก่งข้างล่างอยู่นี่
ตก
เก็บเงินไว้ว่าให้มาไล่ลูกเดียว
นู่
เก็บเงิน เก็บเงินมาให้มาไล่ลูกแต่เบิ่งรถเลยโอ้ย
ไม่
โอ้ยแม่แม่เห็นใจเครื่องแล้วในเครื่องแล้วก็ดีอยู่
ดีอยู่แต่ว่ามันไม่ไม่แขวนเสือพอ
ลาพ่อเบิกเงินเสือกับส่วนนะ
อันนี้สายไฟนี่สายไฟต่อออกมามัด
พอ
ไม่บอกแขกเอาไปบอกข้างในเหรอพี่มีแต่ขยะ
<laughs> โอ้ยข่อยประกาศทายเข้าไปเด้อพี่น้อง
ป้าดโอ้ยมีหอดใบไม้ได้ใบไม้เต็มเลย
ให้ ให้เสียงบรรยายแล้วกัน ให้ลูกสาว
โอ้ยหันสีบรรยายความห้าเลยว่าหล่อเพื่อคันหล่อรถ
มาเบิ่งลิงมาเบิ่งลิง
ที่เดียวเนี่ยว่ารถผม
<laughs> ลิง ลิง
เดี๋ยวว่าอยากจะปีอยู่
ใบไม้แล้วก็เปลือกมักสม
สามคันนั่น ร่วมมีเซเหลือคันเดียว
เกีย
เครื่องไอ้คันนึง
เกียง่ายกว่าสัก
อุ้ยยูโรก็มีแม่
เฮ้ยรูปเบอร์คนเนี่ยซักว่าซักอ่ะรูปเบอร์คนเนี่ย
หาขยะมาเบิ่งบน
น้องหัวเหมือนซัก
อ่
มันยัดขยะ
รูปเบอร์หัวกันใส่เหลือไว้ไหม
า
ขยะ บอลแล้วยัดขยะ
โอ้ยพ่อเอ้ย หุ่นมีหอดใบไม้แหมรถนี่
ทั้งใบไม้ทั้งเปลือกมักสม
ห้างหนูก็มี
นู่น ขยะ
อยู่ไปอยู่มามีหนูขึ้นมาแทะตีน
ไม่ใช่ฉันไปงานไปร้านแบบ
อ๋อ
อะไรเนาะ
มาก็คือมันสีมันบุกกินเขา มันเคยอยู่แล้วกูอ่ะ
เปิด
คำเลยเขาที่ซื้อเรียน
เปิดเครื่องในรถพ่อรุ่ง
ไอ้กี้
ฮะ
ยิงมันทำเราซื้อเลยครับยัน
อุ๋งอิ๋งอย่าไปข้ามเลยเขาสิซื้อเลข
มันเป็นอยู่
เอาแม่
ว่าข่อยวุ้นแล้ว รถกินเครื่องนึงอันเฮียว่าเครื่องนึง ทางน้ำมันหัว
เฮียถิ่มแน่
พ่อลุงแสดงว่าจะไปลักรถ
ขึ้นรถ
เดินทางเรา
พระมาเห็ดนี่
เฮียถิ่มแน่รถถิ่มแน่
รถ
เห็นปะ
เฮียถิ่มแน่รถถิ่มแน่
เนี่ยเอา เอาขึ้นนั่งเครื่องเนี่ย
เนี่ย เออใช่ไปส่งไปใช่ไหม
มันสไลด์ได้บ่
อยู่เนาะ
พอพอลุงเขาเห็นมันสไลด์พอเถอะ
นี่ อะไร
อันนี้มันดำได้พร้อมบ่
มันยก
ตัวเก่านี่ก็ดำได้บ่
มันยกด้ามได้แม่นบ่
ได้แล้วเนาะ ขนาดที่ว่าเดี๋ยวรถขึ้นได้บ่
อ๋อ
เอาอีหลีนี่มันดำได้อีหลีบ่
มันมีลิ้นออกมาได้แม่ มันแหลบลิ้นลักขึ้นเด้
เออ
ดำแบบไหนมันดำบ่ได้
มันบ่ได้ดำ มันมีลิ้น
มันเลื่อนลงไปแหม
มันมีลิ้นล่ะ
แต่มันมีแต่อันเดียวมันคือสิมี
โอ้ย
มันแลบลิ้นออกไป
มาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
ตาบ่ถึงขวางตาบ่ถึงขวาง
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เร็ว
โอ้ยมาให้มันมือดำมือนี่เจ้าเกินไปมันจังสีอะไรได้มันมีน้ำหนัก
มันต้องมีน้ำหนัก อุ๊ย แม่น้อย แม่น้อยเพิ่นรู้ว่ามันต้องมีน้ำหนัก
เลื่อนได้มันขาต้องมีน้ำหนัก มันขึ้นอยู่ โอ้ยยังมีแต่
เดินออกมา
มันเว้ย
เดินออกมา
อ๋อ จักแม่นอยากเห็นทีนี้ เอ้า เอ้า
มันยังมีแต่น้ำมัน เนี่ย โอ้ยมันถูกแบตเตอรี่ดิพ่อลูก อ่ะยกว่าซะละ มีไงหน่อยยังมันไม่เห็นอยู่เลย
แม่น้อย
เว้ยเอามันเดิงมันเดิงมันหนัก
เจ้า
มันเดินเลย
หาเดียว
ป้าดพ่อลุง
มันหาเหลือหา
คือพ่อมาแม่ข่อยแห้งแท้
โอ้อัดกดปุ่มบอดนึกว่ามันเดิงตกใจเบิด
เออลุงมันคือมันมันคือดีแท้
แต่สิให้โดลิกคือจังลิบพอนนละ
เออ
เอาขึ้นที่ละ เอาก็ขึ้น
ว่าเจ้าสิโยกข่อยลงมันสิล่มลงน
ว่าคอยสิกดลง ว่าคอยี่สิกดลง
เอ้า
คือเท่ายอกกันละ
ผู้เฒ่าหยอกกันทีนี้ เอ้า
อุ้ย
เอาขึ้นนะแม่ขึ้นมา
มันจะน้ำมัน
เดี๋ยวจะมาขึ้นสนิม
บ่ต้องถามว่าอุ๋งอิงซนเหมือนใคร
ว่าจะได้เมียมัน
ใช่
อืม
นะครับเนี่ย
อุ๊ย
ครับ
ยกไปโลดแต่รถสิบล้อแล้วก็ยกขึ้นใส่
ใคร
คนรถกระบะกัน
อุ้ยนั่นแหละใช่ดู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 เอาผ้ากระโปรงเจ้ามันสิรุดได้นั่น
<laughs>
ข่อยลงบ่ได้
ห่างก็สูงของรถข่อย
เอ้า
จะมาเรียนไหนน้องมู
ลงยังไงล่ะบัดนี้
คันแลนน้ำกลนพ่อเอกได้นะแสดงว่าสุดยอดแล้ว
ยิงแค่นี้
ดีดีเด้อ ดีดีเด้อ
อย่าไม่หน่อย
เว้ยถัง
มันเป็นน้ำนะนี่โอ้ยเนาะ หัวเข่าไปเบิดเลย
มันดีดินี่เอาไปสไลด์เล่นอยู่เฮือน
เอาไปสไลด์เล่นอยู่เรือนทีนี้
ว่า
เอาขายตัวแม่หน่อยซะ
พ่อหลงคือบ่สไลด์อยู่เรือนจั่งซั้น
เจ้าพ่อลุงน้ำมันมันคือหลายแต่เหม็นแห้ง
ไปค้นอันนั้นมาดิ
ขนขนเครื่องขนเครื่องไปส่งไอ้ สมมติสงครามนี้มัน
นั่นนั่นก็ไปลักของเขามาได้น่ะ
อย่างเยอะ นี่ก็แฟบ
น้ำแม่หน่อยจ้า
ล้างมาได้เซเว่น
อือ หิว
คิวน้ำมัน
ป้าป้า
อาการพักผ่อน เอา
โอ๊ย ของ
เอาเต็มเลย
คุณลุงจะไปน้ำบ่นี่
หนูเอาของขึ้นรถ
ไว้กว่าสิเวลาดูที่
คุณลุงข่อยมีปลาแดกแบ่งเอาปลาแดกไปเนี่ย
หามัน เดี๋ยวเอาเดี๋ยวว่ามา กินอยู่เนี่ยแต่มันหลายอ่ะ
ฮะ
นั่นเด้เรามี เรามีแคบหมูนั่นเด้
เดี๋ยวบอก
กินกับแจ่วบอง
ปลาแดกไหม กระโจกเอากระโจกมาให้น้ำเนี่ย
เออกระจก
มันแย่มันแตก
เอากระจกเมือให้นำแหน่พ่อ
เราใส่ไปข้างหลังครับ เดี๋ยวเลย แต่ว่าก็เอายัดใส่ในรถครับ เปิดเลย
ว้ายกระติกมันที่แตก
จับจับ
จะไว้กระติกน้ำห้อนนี่นะ
เปิด
มีหยังเหียดบ่
กระติกน้ำห้อน
เออเอา ไปนั่งผู้สากินเยือน
อยู่แจใด
บอกเขาจะเอาปลาแดกบองให้
มาแดก
ลุง
เอามาเลยมาแดกวางแนวกินได้เหนียวมา ไว้
ใส่อะ ใส่กระจก
นั่นกระจกอยู่
คือบ่ฝาก
ยุ่มเยี่ยมยุ่มเยี่ยม
พ่อเลากลับบ้าน
เขาเดียว ในห้องกิน เดี๋ยวมา
นี่กระจกพ่อลุง มันสิแตกไหม
มันสิกระทบกัน
เหลือมา ใส่รถ
เอาเอาใส่กันไหน
ถึงยิก
เพิ่นเอาใส่เสื้อใส่ไหน อุ้ยพ่อลุงมันออกได้มันสิแตก มันสิแตก
อ้าว แล้วเอาใส่จั่งใด
เออแล้วเอายัดเข้าไปบัวแล้วเอายัดเข้าไปแม่แม่แม่เจ้าตาแล้วมันสิแตกมันมีอยู่สองอันเลย
เอาคือออกไปเลย
พ่อลุง
เอา
ได้บ่จ้า
เออ
เนี่ยแล้ว
มีอีกอันนึง
เอาใส่เข้าไป
อ๋อ
ที่ไปไว้ข้างหน้า
กระจก กระจก
ครับนั่งกิน
โอเคค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาไปน้ำนี่นี่นี่ปลาแดก